สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินหนึ่งปลาหมึกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนำกัน บ่พูดผ่านมาเพลงมาขอทางปลาหมึกทางหนวดก่อนเลยเนาะ ปลาทีเดียว อืม อืม น้ำจิ้ม ตำเองแซ่บๆ อืม จุ่มลงไป อืม ผักสิ กระเทียม อืม อืมแมงวันก็ได้ แซ่บแบบปากบ่ออกเลยพี่น้อง อืม น้ำจิ้มแซ่บ อืม อืม น้ำจิ้มเผ็ดๆครับโอ้ยแมงวัน อืม ไปแล้วค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า